In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะพาชมวัดไชยวัฒนาราม หนึ่งในวัดที่สำคัญและงดงามของกรุงศรีอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสัมผัสศิลปกรรมไทยที่งดงามทั้งสถาปัตยกรรม จิตรกรรม และประติมากรรมค่ะ
ค่ะ และสำหรับวิธีการเดินทางมาที่วัดไชยวัฒนารามนะคะ ทุกท่านสามารถเดินทางมาได้โดยนั่งรถไฟจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ มาลงที่สถานีอยุธยาค่ะ แล้วพอมาถึงสถานีอยุธยาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาที่วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้เนี่ยได้หลากหลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งตุ๊กๆนั่งแท็กซี่ หรือว่าสำหรับใครที่ชอบ activity อยากจะปั่นจักรยานเขาก็จะมีจักรยานให้เช่าค่ะ หรือว่าสำหรับใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาเองเนี่ยเราก็สามารถจอดได้ที่บริเวณหน้าวัดนะคะฟรีค่ะ
วัดไชยวัฒนารามนะคะ เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันค่ะ จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 6 โมงค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วัดไชยวัฒนารามปิดจนถึง 2 ทุ่มค่ะ และจะเปิดไฟส่องในช่วง 6 โมงเย็นค่ะ ค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ 10 บาทค่ะ เด็กอายุต่ำกว่า 12 เข้าฟรีค่ะ ส่วนคนต่างชาติ 50 บาทค่ะ
สิ่งที่ควรทราบก่อนเข้าชมวัด การแต่งกาย เราควรแต่งกายอย่างสุภาพ เพราะที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หากใครจะอยู่ถึงเย็น แนะนำให้พกยากันยุงมาด้วยนะคะ เพราะที่นี่ยุงเยอะพอสมควรค่ะ หรือถ้าใครอยากมาตามรอยละครบุพเพสันนิวาสและแต่งชุดไทยเหมือนกับพวกเรา ที่นี่ก็มีบริการเช่าชุดไทย อยู่บริเวณหน้าวัดไชยวัฒนาราม เริ่มต้นเพียง 200 บาทเท่านั้นค่ะ
โดยวัดไชยวัฒนารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของเกาะเมืองค่ะ เรามาชมประวัติวัดไชยวัฒนารามกันค่ะ วัดไชยวัฒนารามนะคะ บางครั้งก็จะเรียกว่าวัดชัยราม หรือวัดชัยชนะธารามค่ะ
เป็นพระอารามหลวงในสมัยอยุธยา สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2173 ค่ะ ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 5 เป็นที่อยู่ที่สุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์ของพระราชมารดาของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองในช่วงที่ยังไม่เสวยราชสมบัติ เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แล้ว จึงได้โปรดให้สร้างวัดไชยวัฒนารามนี้ขึ้นเพื่ออุทิศผลบุญให้แก่พระราชมารดา มีการกล่าวกันว่าพระเจ้าปราสาททองสร้างที่นี่ขึ้นก็เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเขมรด้วยค่ะ
ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงศาสนสถานเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่แสดงถึงอำนาจของพระมหากษัตริย์ และยังเป็นสถานที่ที่ประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ โดยมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอม ผสมผสานกับเอกลักษณ์ของอยุธยา ทำให้วัดแห่งนี้มีความงดงามและโดดเด่นค่ะ
ค่ะและในอดีตนะคะวัดแห่งนี้ก็เคยได้รับผลกระทบจากสงครามพม่าค่ะแล้วก็ถูกปล่อยรกร้างมาจนถึงในปีของรัชกาลที่4ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้บูรณะโดยกรมศิลปากรในปีพุทธศักราช 2530 แล้วก็ได้บูรณะอีกรอบหนึ่งในปีพุทธศักราช 2554 ค่ะเนื่องจากน้ำท่วมใหญ่ค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือพระปรางประธานค่ะหรือว่าพระปรางศรีรัตนมหาธาตุค่ะเดี๋ยวเราไปดูประวัติความเป็นมากันเลยค่ะ ปัจจุบันวัดแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช 2534 เป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในอยุธยาค่ะ ในด้านของสถาปัตยกรรม วัดนี้ออกแบบตามแนวคิดจักรวาลวิทยาแบบพุทธศาสนา โดยมีองค์ปางประธานที่ตั้งอยู่บริเวณกลางวัดพอดี เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาล และล้อมรอบด้วยพระปรางบริวารและระเบียงคด เปรียบได้กับทวีปทั้งสี่และมหาสมุทรในความเชื่อทางพุทธศาสนาค่ะ
ในส่วนของประติมากรรมนะคะ ภายในปรางประธาน มีการก่อสร้างฐานชุกชีค่ะ เป็นฐานสิงห์ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เสียหายตามกาลเวลาไปแล้วค่ะ
และส่วนของซุ้มจะนำตรงนั้นนะคะ ตามหลักฐานนะคะ ระบุว่าเคยมีภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับพุทธประวัติและพระโพธิสัตว์ค่ะ เป็นจิตรกรรมแบบอยุธยาค่ะ จะใช้สีฝุ่นและสีทองเป็นหลัก แต่ปัจจุบันนะคะก็ได้เลือนหายไปมากแล้วค่ะ
ค่ะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของปางบริวารค่ะซึ่งปางบริวารเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด4องค์อยู่ล้อมรอบบริเวณปางประธานนะคะแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานทักษิณเดียวกันค่ะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าปางประธานกับปางบริวารเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันเนื่องจาก เขามีการออกแบบคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ตัวเนี้ยเขาจะมีความทรงเพรียวมากกว่าตัวปางประธานค่ะแต่ว่าจะมีขนาดย่อกว่า
ภายในห้องคูหาเรือนธาตุของปรางนะคะ จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เหลืออยู่ มุมทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ลักษณะนะคะจะเป็นพื้นหลังสีแดง เป็นลวดลายดอกไม้ร่วงนะคะ มีสีเขียว สีขาว และสีดำค่ะ ฝีมือนะคะจะไม่ประณีตเท่ากับจิตรกรรมฝาผนังภายในเมรุค่ะ
นี้นะคะเราก็จะสามารถมองเห็นเมรุทิศกับเมรุลายได้ค่ะ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ 8 องค์ อยู่ล้อมรอบบริเวณพระปรางประธานค่ะ โดยบริเวณเมรุทิศเมรุลายนะคะ เป็นศิลปะอยุธยาผสมขอม ซึ่งบางองค์ยังคงหลงเหลือรายละเอียดของลวดลายแกะสลักให้เห็น โดยลักษณะของปางบริวารเหล่านี้เป็นทรงปราสาทค่ะ ถือเป็นสถาปัตยกรรมพิเศษที่นำมาสร้างเป็นศาสนสถาน พบที่วัดไชยวัฒนารามแห่งเดียวเท่านั้นค่ะ
คือหนึ่งในส่วนของประติมากรรม ภายในเมรุลายนะคะ ทางด้านนี้จะเป็น พระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัยค่ะ ซึ่งประดิษฐานอยู่บนฐานสิงห์ ภายในซุ้มเรือนแก้วค่ะ และต่อไปนะคะเราจะพาไปดู ประติมากรรมภายในเมรุทิศกันค่ะ
โดยเมรุทิศมีพระพุทธรูปประจำอยู่เมรุละ2องค์ ส่วนเมรุลาย มีพระพุทธรูปประจำอยู่เมรุละ1องค์ รวมกันเป็น 12 องค์ค่ะ และยังมีแบบแผนการประดับลวดลายปูนปั้นและลงรักปิดทอง
จิตรกรรมฝาผนังในเมรุส่วนใหญ่ อยู่ในสภาพที่ชำรุดค่ะ แต่สามารถศึกษาลักษณะการเขียนภาพโดยรวมได้ว่ามีการร่างภาพด้วยเส้นสีแดง สีที่ใช้ในภาพนะคะ คือสีดำ แดง และเขียวเป็นหลัก จิตรกรรมฝาผนังภายในเมรุทิศตะวันออกและทิศใต้โบราณสถานวัดไชยวัฒนาราม ประดับไปด้วยลวดลายพันพฤกษาค่ะ ลายก้านขดช่อใบเทศหางโต เทคนิคการเขียนนะคะ ก็จะเขียนเป็นสีฝุ่นบนพื้นปูนขาว ลวดลายเขียนด้วยสีแดงและสีเขียวค่ะ ตัดเส้นด้วยสีดำ สีแดง และสีขาว จิตรกรรมในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นจิตรกรรมในช่วงของสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนมาชมประติมากรรมปูนปั้นภายนอกของเมรุทิศและเมรุลายค่ะ โดยประติมากรรมนะคะจะเป็นภาพปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติค่ะ ภาพที่1นะคะ ตอนพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตหรือตอนปรินิพพานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตอนที่2ค่ะ โดยในภาพที่2นะคะ จะเป็นตอนพระราชพิธีอภิเษกสมรสพุทธบิดามารดาค่ะ ในส่วนของตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นตอนประสูติค่ะ และในภาพถัดไปนะคะ ภาพที่ 4 ค่ะ
การเสียสละที่ยิ่งใหญ่
และในภาพที่ 5 นะคะ เป็นตอนออกมหาภิเนษก ในภาพถัดมานะคะ ภาพที่ 6 ค่ะ เป็นตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดพระเมาลี และทรงบำเพ็ญทุกกิริยาค่ะ ในภาพถัดมานะคะ ภาพที่ 7 ค่ะ ตอนนางสุชาดาเตรียมและถวายข้าวมธุปายาสค่ะ ในภาพถัดมานะคะ ภาพที่ 8 ค่ะ ตอนมารผจญ องค์ประกอบของภาพนี้นะคะ ตอนนี้ชำรุดหลุดร่วงทั้งหมดแล้วค่ะ ภาพถัดมาค่ะ ภาพที่ 9 ค่ะ ตอนปฐมเทศนา ในภาพที่ 10 นะคะ คือภาพตอนยมกับปาฏิหาริย์ค่ะ
และตรงนี้ก็มีเจดีย์ทรงระฆังกลมตั้งอยู่ระหว่างระเบียงคดกับกำแพงแก้ว สร้างขึ้นเพื่อบรรจุอัฐิของบุคคลสำคัญค่ะ
และในภาพถัดมานะคะ ภาพที่ 11 ค่ะ ตอนโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และในภาพสุดท้ายนะคะ คือตอนเสด็จลงจากดาวดึงส์ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของประติมากรรมปูนปั้นภายนอกของเมรุทิศและเมรุลายค่ะ อันนี้นะคะก็คือระเบียงคด เป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างเมรุทั้งสี่ทิศเข้าด้วยกันค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันจะเหลือเพียงซากที่ไม่มีพระเศียร เนื่องจากถูกลักลอบตัดไป แต่ยังสามารถมองเห็นความอ่อนช้อยของศิลปะอยุธยาได้ค่ะ
หากมองจากตรงนี้เราจะเห็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 ค่ะ ตรงบริเวณด้านนี้คือส่วนของพระอุโบสถ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกนอกระเบียงคด ตั้งอยู่บนชลา ซึ่งก่อฐานบัวลูกแก้วอกไก่ ในปัจจุบันพระอุโบสถชำรุดเหลือเฉพาะฐานรากค่ะ ในส่วนของประติมากรรม บริเวณนี้ก็จะพบกับพระพุทธรูปประธาน เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี สภาพปัจจุบันของพระพุทธรูปเหลือเฉพาะแกนใน ซึ่งทำจากหินทรายสีขาว สภาพตอนสมบูรณ์จะฉาบลงรักปิดทอง เศียรของพระพุทธรูปของเดิมสูญหายไปแล้วค่ะ ด้านซ้ายขวาของพระพุทธรูปประธานจะพบกับประติมากรรมของพระพุทธรูปขนาดย่อมสององค์ ทำมาจากหินทราย เศียรหนึ่งชำรุด อาจจะเป็นของหนึ่งในสององค์นี้ค่ะ
สถานที่แห่งนี้นะคะ ได้ถูกใช้ทำพิธีถวายพระเพลิงพระศพ หนึ่งในนั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือพระธรรมมหาราชาค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะยังเป็นที่ฝังศพของกวีเอก สมัยอยุธยาตอนปลาย คือกรมพระราชวังบวรสถานหรือเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ พระโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและกรมหลวงอภัยนุชิตด้วยค่ะ
คือทั้งหมดของวัดไชยวัฒนารามค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล พัดอ้วนค่ะ
ดิฉันนางสาวพระดาทองยาค่ะ
ดิฉันนางสาวธัญธรจิตจูนค่ะ ค่ะพวกเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Something about You that now I can't remember. It's the same damn thing that made my heart surrender. And I miss you on a train. I miss you in the morning. I never know what to think about.
I think about you, about you.